โอ้ กลไกของเล่นไขลานพวกรถถอยหลังแล้ววิ่งเนี่ยมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดครับโดยเฉพาะตัวสปริงขดกลมๆที่ใช้ในการขับเคลื่อน2อย่างนี้นั่นแหละเพราะมันรับแรงของเราไปผ่านการถอยรถการขานลานหรือถ้าเป็นสายวัดก็คือเราดึงแล้วพอเราปล่อยมันก็หดกลับเข้าไปข้างในตัวเนี้ยมันก็มีสปริงขดกลมๆอยู่เหมือนกันที่พอเราดึงปุ๊บสปริงก็จะขดแน่นแล้วพอเราปล่อยสปริงก็จะคืนตัวอยู่ในตลับเมตรที่ดึงสปริงจะหด พอปล่อยสปริงก็จะคืนตัวอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เก็บสายไฟเองได้หรือถ้าเป็นแต่ก่อนก็อยู่ในปลั๊กสามตาแบบขดกลมๆใช่ไหมที่จับเวลาเครื่องไมโครเวฟที่จับเวลาเตาอบหรือว่านาฬิกาจับเวลาทำอาหารรวมถึงเข็มขัดนิรภัยที่ตอนเราดึงก็เหมือนดึงสปริงให้มันขดตัวแล้วพอเราปล่อยมันก็คืนตัวทุกอย่างที่ผมพูดมาครับใช้กลไกแบบเดียวกับของเล่นไขลานหรือว่ารถถอยแล้ววิ่งใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไหมหรือถ้ามันมีอย่างอื่นอีกใครนึกออกก็พิมพ์บอกได้นะกลไกที่มีสปริงขดๆอยู่ข้างในเราดึงแล้วมันหดกลับหดกลับ